ไปกันที่จังหวัดชลบุรีนะครับ เมืองพัทยานะครับ นี่ก็จะมีการจัดการแข่งขันฟุตบอลโปลิศไทยแลนด์คัพครั้งที่1นะครับชิงเงินรางวัลถึง 100,000 บาทนะครับ ไปนั่งพูดคุยกับทางด้านพี่ๆตำรวจนะครับ ที่เป็นฝ่ายจัดการแข่งขันกันครับ
จุดประสงค์ก็เพื่อความสามัคคีของหน่วยงาน
ตอนนี้เชิญมากี่ทีมครับ
มันเป็นโอเพนแล้วก็ดึงในทั่วประเทศ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าส่งทีมไม่ครบ เพราะว่าต่างคนต่างดึงตัวผู้เล่นดึงไปหมดแล้วว่าส่วนทีมที่เหลือเขาก็มันก็เลยทำให้จำนวนทีมที่เข้าร่วมแข่งขัน เหลืออยู่ 16 ทีม แต่ว่าเนื่องจากอีกทีมหนึ่งก็ติดภารกิจแล้วก็เหลืออีก 15 ทีมครับ ขอถอนตัวครับ
เป็นไงพี่หมวดคำรายการนี้โดนใจไหมเพราะว่า จดจดจ้องจ้องจะจัดมาหลายครั้งแล้ว
ก็เรามันเลือกตำรวจอยู่แล้วครับก็คิดกันกับทีมงานพวกเราตำรวจสักไฟสักครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะเกษียณไปหรืออะไรเนี่ยให้มีสีสันของวงการตำรวจ พวกเรานิดหนึ่งเพื่ออาจจะมีเพื่อนเพิ่มขึ้นอีก
ครับ
ในกลุ่มของตำรวจครับ
ทีมเจ้าบ้านไงบ้างครับ
ทีมเจ้าบ้านตอนนี้ก็มี3ทีมอะ
มีหนึ่ง
ของมี1สภ.เมืองพัทยาครับ2ของสืบสวนเมืองพัทยาครับ แล้วก็3คือทีมเจ้าของสนามครับ
อ๋อ
พัทยาโปลิสส่วนมากของผมก็จะมีตำรวจในชมรม นอกนั้นผมก็ดึง มาจากกรุงเทพ 4-5 ตัวครับ แล้วก็8 ริ้ว จันทบุรี
แสดงว่าดึงมานี่ก็คือนักบอลที่ใช้งานได้เลย
นักบอลฮะนักบอลผ่านลีกมาฮะผ่านลีกมาเลยครับ
ใช้ เรียกว่ามาเนี่ยเรียกว่าใช้งานได้เลย
ก็ยังไม่เห็นตัวเขาแต่ก็ได้เสียงลือเสียงเราอ้างมาก็คงจะสนุกครับสายผมว่ามันมี3ทีมมีแต่ทีมเก่งๆดูแล้วผมดูแล้ว
สามทีมนี่คือเอา
เอา2ทีมครับ
อ๋อก็ยังดี
สายดีสายดีสายดี
สายดีด้วย
ครับ
สายดี <laughs> เอาสองทีม
ครับผม
นะทางด้านเหรัญญิกนิดนึงนะครับเป็นไงครับ ลองพูดถึงเรื่องการแข่งขันพอเห็นหน้าเห็นตาเห็นทีมต่างๆแล้ว
ครับก็รายการนี้ก็น่าจะสนุกครับ เพราะว่า แต่ละทีมเนี่ยเป็นก็หานักเตะที่มีคุณภาพมาแข่งขันนะครับ ทั้งเพราะว่าเราเปิดโอเพนเลยครับไม่ว่าคุณจะเล่นลีกเล่นทีมชาติ ถ้า คุณเป็นข้าราชการตำรวจ คุณสามารถมาร่วมการแข่งขันได้
เพราะเราจะได้เห็นนักเตะที่เป็นตำรวจแล้ว
ใช่
ผ่าน
ผ่านฟุตบอลเก่าๆมา
มีใครบ้างพี่หมวดลองบอกดีว่าที่ผ่านไทยลีกหนึ่ง
ไทยลีกหนึ่งก็ข่าวๆมาก็พวก ประสงค์พันสวัสดิ์
โอ
ธงชัยอัครพงศ์ธนาชนะบุตรก็
้
แมนน้องมันก็ยัง50-50 ตอนนี้เขาก็มาเป็นโค้ชที่ราชประชาเพราะว่าอะไรชื่อเราจะส่งจนถึงวันการแข่งขันครับ
อ๋อหน้างานอยู่แล้ว
เพราะว่าเราโอเพ่นอยู่แล้ว ครับผมไม่มีปัญหาครับเพราะว่ามันใช้บัตรข้าราชการพร้อมบัตรประชาชนควบคู่
ครับ
ครับผม
ต้องเป็นตำรวจเท่านั้น
ตำรวจเท่านั้นครับ
ตำรวจไทย
ตำรวจไทยอย่างเดียวตำรวจนอกไม่ได้ครับ
<laughs> พวกคอเซ็นเตอร์ไม่เอา
ต้องสัญชาติไทยเชื้อชาติไทยนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> พวกคอเซ็นเตอร์ที่เป็นผู้กำกับไม่เอา
คอเซ็นเตอร์หมายเลข9กดไม่เอา
ไม่เอานะ
พัสดุค้าง
ไอ้พวกที่บอกว่าเป็นผู้กำกับถามสน.ไหนก็ไม่รู้เรื่อง
หลวงพ่อดาวเลยจานดาว ไม่ได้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 
รายการนี้นะครับคือเงินรางวัลเนี่ย100,000 บาท แล้วเราทางคณะทีมจัดการแข่งขันเนี่ยได้รับเกียรติอย่างสูงจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยท่านพลตำรวจเอกสุทินทรัพย์พ่วงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และ พลตำรวจตรีมานะอินวิทักษ์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2พันตำรวจเอกกรวัฒน์หันประดิษฐ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ได้ สนับสนุนถ้วยรางวัลและเดินทางมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับ ทำให้ตำรวจเราถือว่าเป็นเกียรติประวัติครั้งหนึ่ง
คุณสมบัติยังไงครับท่านรองของนักเตะ
ก็เรทอายุคือ ตั้งแต่30ขึ้นไปคือ30 32ตัว
32 คน
35 2คน
4
40 2คนแล้วก็45ขึ้นไปจนถึงเกษียณอายุเนี่ย2คนแล้วก็ประตูโอเพ่นครับไม่จำกัดอายุเขาจะเป็นข้าราชการตำรวจครับ
อ๋อ
ครับผม
ทีนี้ประตูของดาบคำโอเพนแบบนี้เอามาจากไหน
ประตูของผมมาจากกรุงเทพครับ
ชื่ออะไร สน
อ๋อน้องมันให้ชื่อมาอยู่ในไลน์ผมไป
นี่ปิดความลับอีก
ปิดความลับครับไม่ได้
เขาเล่นอยู่กรุงเทพครับ
เอาละ
อายุ37ละแต่เขาเล่นผ่านลีกมาผ่านลีก
คือตอนนี้ คือส่งข้อมูลไม่ได้เดี๋ยวเขารู้ว่าตัวผู้เล่นไปแล้วเขาจะชวนไปก่อนจะ
เพราะว่าดาบคำเป็นคนพูดเลยว่าส่งชื่อหน้างาน
หน้างานผมส่งชื่อหน้างาน
มันมีสิทธิ์ที่จะพลิกผันได้
ผมพลิกได้หมดผมจะล่อทีมรองมือนี่แหละ
มีสิทธิ์พลิกผันนะถ้า
พลิกผัน
เอ่ยชื่อมาส่งชื่อหน้างาน
ไม่เป็นไร ชื่อว่าจะใจอีกก็ได้ไม่รู้
ใช่ไหมเพราะไม่ได้ส่งตอนนี้ไปส่งหน้างาน
ครับผม ส่งหน้างานผมส่งหน้างาน
หน้างานก็คือเช้าของวันที่
ให้หนุกหนุกครับ
ครับ
3 กันยา
ครับ
สามกันยาว
นะฮะตัวอาจจะไม่มีแล้วเพราะนั้น
ไม่มีก็ได้
วันนี้มีการซ้อมอะไรครับ
ท่องเที่ยวเขาขอลงสนามจริง
ท่องเที่ยว นี่เป็นของท่านรอง
ไม่ใช่ของสวัสดิ์เจ้าครับคือก็ทีมร่วมแข่งขันนะ
ทีมของตำรวจท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวพัทยา
ก็ส่งเหมือนกัน
ก็ส่งครับ
หนึ่งทีม
หนึ่งทีมครับ
โอ้โหแล้วซ้อมกับของ
ไม่ใช่ชมรม
ของชมรมครับ
เป็นทีมที่ส่งแข่งไหม
ก็รวมหมดฮะชมรมทั้งหมดเลย
ไม่ใช่ครับ
เห็นเขาเล่นแล้วเนี่ยหนึ่งทีม
เห็นละเดี๋ยวข้อความไม่ดี
เห็นแล้วคือระบบการแข่งขันจัดแบบไหนครับท่านรองคือแบ่งเป็นสาย
มันเป็น15ทีมนะแบ่งเป็น4สายสาย3สายมันจะสายละ4ทีมและอีกทีมหนึ่งสาย3ทีมครับ
ก็คือพบกันหมดในสายนั้นๆ
ก็พบกันหมดแล้วก็เอาที่1ที่2มา
ไปเข้าในรอบสอง
ใช่ครับ
รอบสองก็มีการเตะแพ้ตก
ใช่น็อกเอาท์เลยครับ
พี่ดาบคำเชื้อเชิญหน่อยวันที่ 3 3 4
ครับ ก็ เชิญเพื่อนข้าราชการตำรวจ ทั่วประเทศที่ว่างเว้น นะร่วมเชียร์ร่วมไปให้กำลังใจ แต่ละทีมนะสนามชมรมอีสานตรงนี้ผมในนามประธานจากการแข่งขันขอยินดีต้อนรับทุกท่านครับ จะจัดระเบียบอะไรไว้
มา
ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ท่านรองเชิญนะครับ
ครับผม
ก็ร่วมเชียร์ร่วมชมนะครับแล้วก็มาลุ้นว่า ทัวร์นาเมนต์นี้นะ ครั้งแรกของประเทศไทยนะครับบอลตำรวจนะ
ใช่ใช่
บอลเงินแสนนะครับว่าทีมไหนจะเป็นแชมป์ครับเราจะมาลุ้นกันครับแล้วก็ให้กำลังใจครับนี่ครับขอบพระคุณมากครับนี่ครับ
เชิญนะครับพี่
ครับแล้วก็ ผมก็ฝากข้าราชการตำรวจช่วยเชียร์ครับแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับคู่ VIP นะครับ ของผู้บังคับบัญชาเราของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยครับนำทีมโดยท่านพลเอกสุทิน ทรัพย์พ่วง พลตำรวจโทเชษฐาโกมลวัฒนะพลตำรวจโท ธนศักดิ์ฤทธิเดชไพบูลย์ นะครับท่านผู้บัญชาการระดับสูงของตลเดินทางมาร่วมให้เกียรติในการแข่งขันเป็นคู่ VIP นะครับก็เชิญข้าราชการตำรวจ ที่ชอบ ในกีฬาฟุตบอลครับร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ
รายการนี้ก็จะเตะวันที่ 3 วันที่ 4 เดือนกันยายนนะครับ ก็ติดตามครับโปลิศไทยแลนด์คัพครั้งที่ 1 2022 นะครับ ก็เป็นสนามของพี่หมวดคำนะครับ หรือว่าชมรมฟุตบอลอีสานพัทยานะครับ ในขณะเดียวกันครับ ธานีพรหมด้วงนะครับ คนนี้ก็เป็นอดีตนักฟุตบอลระดับไทยลีกนะครับ มาในปีนี้นะครับทางด้านสโมสรพัทยายูไนเต็ด 2022 ก็ส่งเอานักเตะคนนี้ไป เรียนโค้ชเพื่อที่จะกลับมาในการสร้างทีม TA ในปีหน้าก็คือ 2023 วันนี้เราก็เลยต้องนั่งคุยกับเจ้าตือ หรือว่าธานีพรหมด้วงกันนิดนึงครับ จากนักเตะมาเป็นโค้ชและก็ยังมีกิจการร้านอาหารในเมืองพัทยา ในช่วงส่งท้ายรายการวันนี้เลยนะครับ ไปแล้วครับกับรายการลุยขอบสนามกับวิชาสวัสดีครับ เย้
เรามีแผนในปีหน้าที่จะสร้างทีมฟุตบอลขึ้นมาครับก็คือจะสร้างที่จาก TA ขึ้นมาทางคนโตก็ส่งโค้ชบอยแล้วก็ผมไปเรียนโค้ชครับ
ก็คือส่งตัวเราไปเป็นโค้ชเพื่อที่จะมาดูแลน้องต่อ
ครับ
ตอนไปเรียนโค้ชนี่เป็นไง
เรียนทั้งหมด15วันครึ่งเดือนครับผมก็บรรยากาศก็เช้า ตั้งแต่ 6-7 โมงก็ถึงเที่ยงครับอยู่กลางแดดทุกวันก็เกือบทุกวันครับ15วันเลยครับอยู่เช้าเนี่ยครึ่งวันเนี่ยกลางแดด ตอนบ่ายก็จะอยู่ในห้องเรียนก็ใช้เวลาแบบนี้มา15วันครับผม
ต่างไหมการเป็นนักบอลที่เราฟังโค้ชกับเราไปเป็นการที่รับความรู้จากคนที่มีเขาเรียกว่าวิทยากรอีกครั้งหนึ่ง
ก็โหมันเป็นอะไร ที่ต่างแตกต่างอยู่แล้วครับแล้วก็สิ่งที่เราไม่เคยรู้เลยคำว่านักฟุตบอลแล้วก็การเป็นโค้ชเนี่ย เราได้อะไรกลับมาเยอะแยะมากมายครับ ครับผม
เท่ากับว่าการเรียนโค้ชของตือเนี่ยก็สามารถเอามาเล่นในสนามได้ทีนี้เราก็จะรู้ด้วยใช่ไหม
ครับผม ก็อย่างที่บอกอะตอนที่เราเป็นนักฟุตบอลเนี่ยเราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยเตรียมแค่ ร่างกายสภาพจิตใจแล้วก็เสื้อผ้าลงมา ซ้อมแล้วก็แข่งขันแต่ พอเราได้ไปเรียนหรือการเป็นโค้ชเนี่ย เราต้องเตรียมแผน1อาทิตย์1เดือนวิธีการอะไรต่างๆต้องเป็นระบบมาเพื่อจะได้สอนครับมันแตกต่างครับ
ก็ถือว่าต้องมีอุปกรณ์มีหลายๆอย่างรวมกันทั้งหมด
ครับ ครับใช่ครับครับ
อันนี้คือ C license
ใช่ครับ
โอ้ C license
ทำบอลอาชีพครับเสีย
ในรุ่นนี้มีกี่คน
24ครับ
24 คน
24 ครับผม
คุมทีมอย่างระดับเด็ก
ก็เรา ผมก็มีไปสอนพาร์ทไทม์เด็กบ้างให้ความรู้แก่เด็กๆบ้างแต่เป้าหมายของผมคือการทำบอล TA แล้วก็ สร้างสู่อาชีพครับที่ผมวางเป้าหมายกับทางด้านผู้ใหญ่ไว้ในฤดูกาลหน้าเนี่ย
ก็คือทีมเก่านั่นแหละ
ครับผม
นะครับพัทยายูไนเต็ด
2000ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
2022 นะฮะก็ยังปักหลักที่จะขยับจาก
ครับ
TA ไป T3 เหมือนเดิม
ครับผมเราค่อยๆไต่เต้าไปครับครับ
คนที่อยู่เบื้องหลังตือใครบ้างนะ
ประธานชมรมอีสานเรา พี่มึนหรือว่าหมวดคำอะไรต่างๆแล้วก็ทั้งคุณโบ๊ทรัฐกิจครับผม
นอกเหนือจากการเป็นโค้ชแล้วก็ยังไปเตะฟุตบอลการกุศลสนามต่างๆนะครับในกลุ่มศิลปินกลุ่มนี้คือศิลปินเนี่ยเราก็ร่วมประจำอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
ที่ไหนบ้างครับลองยกตัวอย่าง
กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มพี่ๆน้องๆนักร้องดาราของเราเนี่ยเราก็จะมีไม่ว่าจะเป็นการกุศลน่ะสนามเนี้ยเราก็เคยพาพี่ๆมาเตะครับพอแล้วก็มีทางพี่กุ้งสุธิราช พี่โฟนคทาวุฒิพี่เล็กหวิวกบในกะลาแล้วก็พี่คิงก่อนบ่ายอะไรเงี้ยครับ
คิงก่อนบ่ายด้วย
ใช่ครับพี่คิงก่อนบ่ายก็มาครับ
เปินวันนั้นก็ไปเจอกับตือนะครับที่สนาม
ครับ
วัดดอนปรู
ครับ
นะครับเป็นฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์เรียกว่าบอลวัดที่ว่าดังที่สุดของโซนตะวันตกนะครับ10 ปีและ12 ปีนะบรรยากาศของวันนั้นเป็นไงบ้างครับลองเล่าฟังหน่อย
เป็นงานวัดจริงๆแล้วก็เด็กก็ไปแล้วทั่วประเทศ ก็เห็นบรรยากาศแล้วรู้สึกว่าโหก็ยิ่งใหญ่พอสมควรในระดับเด็กแล้วก็ทุกคนแข่งขันกันอย่างเต็มที่ส่วนตัวผมเองแล้วก็พี่ๆก็มีโอกาสได้ไปสร้างสีสันแล้วก็สร้างกุศลก็คือเป็นช่วยสนับสนุนอะไรเงี้ยครับครับผม
วันนั้นกุ้งสุธิราชก็ยิง
โอ้ทีเด็ดมากครับผม เคยเจอพี่เขาแต่ไม่เคยได้เล่นบอลการกุศลกับพี่กุ้งแต่ทั้งพี่ๆท่านอื่นผมเล่นด้วยกันบ่อยแต่พอได้เล่นกับพี่กุ้ง
วันนั้นเจอกับกุ้งครั้งแรกว่า
ครั้งแรกครับแต่เจองานอื่นเจออยู่แต่ก็เล่นฟุตบอลนะครับเจอ
ครั้งแรก เจอ แต่ไม่เคยเจอ
ครับผม
ไม่เคยร่วมทีม
ไม่เคยร่วมทีมกัน
นะครับอันนี้ก็คือตือนะครับอีกคนหนึ่งที่พัฒนาจากฟุตบอลอาชีพตอนนี้มาเป็นโค้ชแล้วก็ยังมีกิจกรรมร่วมกับศิลปินนักร้องนะครับพูดถึงร้านหน่อยเป็นไงบ้างร้านตัวนี้
ก็ณตอนนี้ภารกิจของผมก็คือดูแล ตลาดชื่อทีทราวนะครับตลาดก็เป็นตลาดศูนย์รวม อาหารเหล้าเครื่องดื่มทำหน้าที่ด้วยการเป็นดูแลทั้งหมด ในภาคกลางคืน ก็ดีขึ้นครับเศรษฐกิจตอนนี้ก็ถือว่าโอเคครับทางผู้ประกอบการอย่างผมอย่างทุกคนก็ต้องการเรื่องการปรับเวลาเพราะที่ผ่านมามันก็มันมีโควิดครับตอนนี้มันก็คลี่คลายขึ้นก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นครับทุกคนก็ ลืมตาอ้าปากได้มากขึ้นครับ
กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล
โกลเด้นบอล โกลเด้นบอลสุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ